สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายขั้นตอนวิธีการเติมเกมนะคะ อันดับแรกเลยกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน kmall นะคะ และจะขึ้นเมนู 4 ตัวนี้นะคะ พอขึ้นเมนู 4 ตัวนะคะ ไปที่เมนูแรกเลยค่ะ ที่เขียนว่าเติมเงินโทรศัพท์ and เติมเงินเบอร์ไทย กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ไปเลือกที่คำว่าเติมเงินเบอร์ไทย and เติมเงินเบอร์อินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือจะขึ้นเมนูแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าไปที่เมนูที่เขียนว่าเกมการ์ดนะคะ กดเข้าไปเลย พอลูกค้ากดเข้าไปแล้วนะคะ ให้เลือกชื่อเกมนะคะ ชื่อเกมที่สามารถเติมได้ตอนนี้มีแค่ 1 รายการนะคะ ก็คือ PUBG Mobile CU Card นะคะ ก็คือจะเป็นเกมตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วลูกค้าเลือกนะคะ พอลูกค้าเลือกชื่อบัตรเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าก็มาเลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติมได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นจำนวนเงินที่เราจะเติมเงินเข้าแอปนะคะเอาแบบสั้นเอาแบบง่ายๆก็คือ 320 UC แล้วกันนะคะ ก็คือจะเป็นเงิน 7,500 วอนนะคะ ให้ลูกค้ารบกวนอ่านตรงข้างล่างนิดนึงที่เขียนว่าหมายเลขบัตรพินนะคะ จะถูกส่งไปที่ SMS นะคะ แล้วก็ UP PU PUBG Mobile นะคะ CU นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น User นะคะ บัญชีผู้ใช้นะคะ PUBG เพียง 6 ตัวนะคะ หรือบัญชีผู้ใช้นะคะ จะต้องสมัครในเกาหลีเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นบัญชีที่สมัครที่ไทยจะเติมไม่ได้นะคะ อันนี้รบกวนดูนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วพอกดโอเคค่ะ กดโอเคเสร็จแล้วก็กดใช้ต่อไปได้เลยนะคะ แล้วก็มาถึงวิธีการชำระเงินนะคะ พอถึงวิธีการชำระเงินเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าก็กรอกหมายเลข ATM ของเกาหลี 16 ตัวนะคะ ATM เกาหลี 16 ตัวนะคะ จะอยู่ที่หน้าบัตรนะคะ กรอกตามตัวอย่างที่แอดมินกรอกให้ดูเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เดือนปีหมดอายุของบัตรนะคะ แล้วก็เดือนปีเกิดของลูกค้านะคะ วันเดือนปีเกิดของลูกค้านะคะ ก็คือเจ้าของบัตรนั่นเองนะคะ กรอกตามตัวอย่างแบบนี้เลยนะคะ ย้ำว่า วันเดือนปีเกิดต้องตามคริสต์ศักราชเท่านั้นนะคะ เป็นพุทธศักราชไม่ได้นะคะ ส่วนรหัสเช็คการ์ด ATM 2 ตัวหน้านะคะ จะเป็นรหัสผ่าน ATM 2 ตัวหน้านะคะ ย้ำว่าเป็นรหัสผ่าน ATM 2 ตัวหน้า เสร็จแล้วลูกค้าก็กดไป พอกดไปแล้วกดโอเค ถ้าสมมติว่ายังเติมไม่ได้ มันขึ้นว่าการเติมเงินล้มเหลวนะคะ ให้ติดต่อแอดมินโดยทันทีนะคะ หรือไม่เปลี่ยนวิธีการชำระเงินเป็นแบบโอนนะคะ อย่าพยายามกรอกข้อมูลผิดเกิน 3 รอบนะคะ ไม่อย่างนั้นบัตรจะโดนระงับทันทีนะคะถ้าต้องการเปลี่ยนวิธีการชำระเงินเป็นแบบโอน ให้ไปกดที่เมนูเงินสดวงเล็บโอนเงินผ่านธนาคาร เสร็จแล้วเลือกธนาคารปลายทางที่เราจะโอนเงินเข้ามานะคะ และก็กดโอเค หมายเลขบัญชีจะแจ้งขึ้นที่หน้าจอและแจ้งไปทาง SMS นะคะ ให้ลูกค้าโอนเงินเข้ามาหมายเลขบัญชีที่แจ้งขึ้นที่หน้าจอ และแจ้งไปที่ทาง SMS ได้เลย พอลูกค้าโอนเข้ามาเสร็จแล้วไม่ต้องรอค่ะ เงินที่ลูกค้าโอนเข้ามาจะเข้าที่เบอร์ของลูกค้าโดยทันทีนะคะ หรือไม่เข้าที่เกมโดยทันทีนะคะ ก็คือถ้าในเรื่องของการเติมเกมนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ได้รับรหัสนะคะ ในการเติมเกมลูกค้าติดต่อแอดมินได้ทันทีเลยนะคะ เพราะบางทีนะคะ บางคนไม่ได้รับข้อความรหัสของบัตรนะคะ ในการเติมเกมนะคะ ก็จะรอนานมากนะคะ ปกติถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรนะคะ รหัสนั้นนะคะจะเข้าที่เบอร์ลูกค้าโดยอัตโนมัติเลยนะคะ